โต๊ะโอ้ยรอคน หมูย่าง อันนี้กินแล้ว อันนี้ได้กินแล้ว
ไอ้หนูเอาน้ำแข็งมายัง
อันนี้ได้กินแล้ว <laughs> นู่นน่ะ
น่ะย่างเลยนะปิ้งเลยอันไหนสุกก็กิน
ย่างเลย โอ้ย ย่างอย่างนี้ก็ดีเว้ยเฮ้ย สั่งสักอันเว้ย ที่ย่าง
ไม่ต้องใช้น้ำมัน
เออ โอ้น้ำมันมันออกในตัวมันเองอะเนาะ อันนี้หมูอะไรนะ
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น นี่หมูย่างนะ โอ้ย ไปใส่ปากสักคำสิ พูดอะแซ่บหลาย <laughs> โอ้ยว่ะ
เดี๋ยวร้อนไงปั๊บ
ว่ะ โอ้ยว่ะ นี่
ไม่ส่งให้เท่าจิมาดูดิ
<laughs>
ลืมตัวไปหน่อย
เออ นี่ สะดุดล้มเหมือนยายนะไม่ไหวแล้วยายแกก็ดุดล้มนั่นน่ะลุกไม่ขึ้นน่ะยายเนี่ยตอนแรกก็แข็งแรงนะ
อ๋อที่เสียเนี่ย
เออเขาบอกตอนแกแข็งแรงก็มาแรกๆอ่ะตอนนี้แกสะดุดล้ม ตอนนี้แกก็เลยนอนติดเตียงมาเรื่อย อย่างอายุประมาณนี้ล้มไม่ได้
ต้องค่อยๆเดิน
เออ เด็กน้อย ไฟมันไม่ค่อยแจ่ม ถ่ายส่งไปให้ไอ้ไก่มันดูก่อน <laughs> เออถ่ายส่งไปให้ไอ้ไก่มันดูก่อนว่าปีนี้
ไก่ถ่ายส่งมาหนักกว่าเราอีก
<laughs> เออ เออ กูนะ โอ้ยยายของยายนกก็ฟูฟ้าเลยนะปีเนี้ยนนนะหายโควิด
ทุกปีไม่ได้กินเว้ยปีนี้กินสักหน่อยเถอะ
หายเออ โควิดเออโควิดโควิดนั่นปีนี้เนี่ยนะฟูฟ้าเลย
ใช่แล้วลูกมันกินด้วยทุกทีเรา
เออ มา มา
ฮะ
ลูกกระเด็กเล็กแดง
ไง กินเลยเดี๋ยว
โอ้ นี่หมูกระทะหมูกระทะแพบพุบ
เด้กินหมูเลย
หมูกระทุบพุบบับ
ไขมันเลย
ที่โตอย่ามานี่นะ
มา หมูกระทะ หมูกระทะฟะบุ
ไม่รู้ทำไงลูกหลานกินก็ต้อง
หมูกระทะฟะบุหมูกระทุบฟูบะ เออหมูกระทะฟะบุโอ้ยหมู <laughs> ไอ้สกายโกงโกงจิ๊บหาย โกงแม่นสะบัดยอดโอ้ยอียกรับชูนี้ กูกำลังจะถ่ายอยู่
ถ่ายไปส่งไปให้ไอ้โลดดูก่อน
เออ
พอกันอะ
กูก็ส่งไปให้ไอ้ไก่ดู
ถ่ายรูปให้หน่อยจุดพลุ
นี่
ต้องรอเยบูนมา
ถ่ายส่งไปให้เจ้าไก่ดูที่นะโอ้ยมากันที่นักเนี่ย
ถ่าย ให้ไอ้โลดดูก่อนถ่ายของยาย
ตอนนี้
เออ
จิ๋มก่อนถ่ายของยายจิ๋มก่อน
กูไปถ่ายของมึงมาแล้ว
ถ่ายของยายจิ๋มก่อน
นี่ โอ้น่ะ ไอ้ฝ้ายมึงจะกินทั้งน้ำมึงมานี่เด้อ
บอกแม่แม่ไม่เชื่อซดอะรู้จักเปล่า
เนี่ย เอามึงก็มานี่เยอะแยะ มึงก็ถือเข้ามาเออมึงก็ตั้งสมัยนี่นี่ก็กระมูนึง เออ อันนี้ก็ไม่หมดหรอกเนี่ยมึงก็ถือ เออ
กินไงหมดสองกัน
อีนกก็ถือช้อนมาเล่มาทางนี้มั่ง
เอาเขาก็ต้องไปทางโน้นเพราะว่าผักไง
ผัก มีผัก กูก็จ้องผักอยู่นี่
เอาให้มันกินไปสักก่อนชุดนึงเดี๋ยวให้มันกินใหม่
เออ เออ
เอาอันนี้แบบแห้งเดี๋ยวมึงรอแบบน้ำก่อน
เออ น้ำมันกำลังลวก
เออไป
หนูเจวัน
เขาไม่มีใครก็กินอะไรโลกเขากินน้ำเป๊ปซี่กัน
นี้
เออ
หนูเจนี่นะ
เออเดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อน
เอาอันนี้ไหม
อะไรอ่ะ ไปจุด
ไปแช็กกัน
แล้วอีนวลกูอยู่ไหนเนี่ยมันจุดตรงไหน
เข้าร่มนะกายเดินนั่งเข้าร่มๆนะอย่าเป็นหวัดจามแฟบแฟบแฟบน่ะ
แล้วเราไปจุดที่ไหนจุดตรงนี้เลยเหรอ
หวงหมาน่ะแมวไม่เท่าไหร่หวงหมาปั๊บเดี๋ยว
เออ
เอา
โหแล้วดูรองเท้า
หยกเข้าก่อน
แล้วดูรองเท้า
อุ้ยบูลลี่หยกอยากหมายถึงตีนก็พอ
<laughs> นี่ นี่หมูกระทะเห็นไหม
แม่หนูใส่รองเท้าแม่ได้ ถ้ามันใหญ่ก็แปลว่า
เอาป้าถ่ายแม่ อุ้ย
ให้มันไปเถอะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหเสียดายบอกแล้ว
ไม่ก็หันแล้วให้มีหมานั่นไปก็ได้หมาให้
เอางี้ให้โอให้นูนไอ้นี่มันกินไปแล้วถ้ามูลเอาโครงมาให้มันตั้งเยอะมันกินไปแล้ว
เอาแค่เหลือเยอะมากอีก
อุ้ยมาเลยเดี๋ยวถ่ายตอนไอ้นั่นอีก ไปไงนะนางหยกนอสอหยก
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน
รออยู่
นู่นนะนู่นอีกกระเบือนหนึ่ง
ก็จะให้ถ่ายไง
พี่ก็ไปถ่ายเขาแล้ว
<laughs> เอ้าถ่ายจะเป็นไรเนาะแต่ก็ ไอ้ฝ้ายแม่ก็ไปถ่ายเนาะก็ถ่ายจะเป็นไรเนาะถ่ายแต่ก็ญาติ
เขาอยากถ่ายเขาอยากถ่ายรูปเขาไม่เคยถ่าย
<laughs> กู ก็จะส่งไปให้ไอ้ไก่ดู <laughs> เออ กูก็จะส่งไปให้ไก่ดูว่าปีนี้เขากินกันเนี่ย
ปีนี้กูไม่ได้กินเนี่ยกูจะกิน
เออเนี่ย ปีนี้เขากินกันเนี่ยมึงว่ะ มันจะได้โอ้โห มันจะได้เสียดายโอ้โห
มา
เออ
มาจิ้ม
เอาไว้ตรงนี้ไม่ต้องแกะออกมาเยอะไม้อะ เดี๋ยวยายต้มก่อนยายจะต้มเอาให้ มัน เออต้มให้มันจะกินไม่ได้มันยังไม่สุก แม่มันก็ไม่มาสักทีเลยว่ะ
ก็ดูป่า
อะ แทบจะไม่ได้นอนเลยบน แทบจะไม่ได้นอนแล้วคงจะนอนกันนิดเดียวแหละแล้วก็ตื่นไปใส่บาตรเลย
<laughs>
กูยังไม่ได้ไปซื้อนั่นนี่หยก เขาปิดกันเขาปิดกี่โมงเขาปิดกี่ทุ่ม ข้าวสารอาหารแห้งอะ
ไม่รู้
เค็ม หยกเค็มน้ำซุปมึงอะ
ก็ใส่น้ำเพิ่มไปเลยใส่ไม่ได้แล้วอะ
ใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไอ้นั่น
ตาโต
ยก ยกคาราบาว
มาเอาน้ำจิ้มมาอะไรหยกเอ้ยน้ำจิ้มอยู่ไหน
อยู่บนบ้าน